จิตรเกษมผงาดฟอร์มแก่งขับเคลื่อนการพัฒนาปากน้ำโพยุคใหม่ ต้องก้าวไปต่ออย่างไม่หยุดยั้งผนึกกำลังคลังสมองระดับแนวหน้าทีมงานบริหารที่มากด้วยประสบการณ์ พร้อมนำเสนอ 15 นโยบายจากทีมพัฒนาบ้านเมือง ที่จะยกระดับปรับมาตรฐานสร้างประสบการณ์ใหม่ นโยบายที่กลั่นกรองจากคนท้องถิ่นที่มากประสบการณ์ผสมผสานแนวคิดใหม่ ที่ตอบโจทย์คนทุกช่วงวัย นโยบายที่จะพัฒนาคน พัฒนาเมืองพัฒนารูปแบบการใช้ชีวิตและเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันอย่างมั่นคงยั่งยืน ทีมของคนท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่น รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เลือกนายกเลือก จิตรเกษม เลือกสมาชิกเลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ทีมพัฒนาบ้านเมืองเลือกตั้งเทศบาลนคร นครสวรรค์
ฝากทีมด้วยนะเนาะนายกจิตรเกษมนะลูกทีมเนี่ยมงคล
ไม่เปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจโอเคไม่เปลี่ยนใจฝากทีมด้วย
ไม่เป็นไรได้อยู่แล้ว
นายกคนเดิมนะแล้วลูกทีมใหม่เนี่ยลูกทีมอ่ะทีมนายกจิตรเกษมนะเนี่ยทีมนายกจิตรเกษม เนี่ยนายกคนเดิม ชอบนะ ชอบยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากทีมด้วยนะครับทีมนายกคนเดิมนะแล้วเนี่ยลูกทีมกิตนะมงคลคานเนาะแล้วก็เบสนะลูกทีมมาเยี่ยมวันนี้เนาะเขต 4นะครับเขต 4ไม่เปลี่ยนใจนะ ขอบคุณนะครับไม่เปลี่ยนใจเนาะ
ใจอยู่แล้วค่ะรักลูกชายก็รักพ่อเขาด้วยอ่ะ
โอ้โห
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอทุกห้องดวงใจอย่างไรไม่มีวันคลายใจ
จะอย่างไรไม่มีวันคลาย
นายกคนเดิมนะป้านะ
เพราะเราลงกันทุกปีไม่ต้อง
อ๋อครับครับ
เรารักท่านเราต้องลง
อ๋อขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
หล่อนะเนี่ย
โอ้โห ผมเดินตายเลยวันเนี้ย